สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดวิธีการต่างๆ ในการสร้างความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ แต่จะเน้นไปในมุมมองที่อาจจะต่างออกไปหน่อย คือพวกมุมมองทางจิตวิญญาณ หรือเรื่องกรอบความคิด mindset อะไรแบบนี้ ข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะ มีทั้งแนวความเชื่อหลักปฏิบัติจริง ๆ คำแนะนำส่วนตัว หรือแม้แต่ที่เขาคุยกันในออนไลน์ เป้าหมายก็คืออยากจะลองมาสกัดมาย่อยดูว่าแนวคิดหลักๆ หรือเทคนิคที่น่าสนใจจากมุมมองพวกนี้มันมีอะไรบ้าง เผื่อเราจะเอาไปปรับใช้หรือแบบจุดประกายความคิดอะไรใหม่ ๆ ได้บ้างเนาะ
ครับผม น่าสนใจมากเลยครับ
ถ้าให้เริ่มเลย จุดที่เหมือนจะพูดตรงกันหลายแหล่งมากๆเลย คือเรื่องพลังความคิดข้างในตัวเรานี่แหละ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นเหมือนรากฐานสำคัญเลย มีคำพูดทำนองว่าความคิดเรานี่แหละกำหนดสิ่งที่จะเกิดขึ้น เหมือนกับว่าการที่เรามองตัวเองว่ามีหรือว่าขาดแคลนจากข้างในเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆ
อือฮึ
อย่างดรโจวิทาลีที่เขียนเรื่องThe Secret to Attracting Money เนี่ยเขาก็ชี้เลยว่าสิ่งที่เราเจอในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะ มันสะท้อนความเชื่อลึกๆของเราเอง ซึ่งบางทีเราก็รู้ตัวนะ บางทีเราก็ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ
แล้วความเชื่อบางอย่างนี้มาจากไหนอะคะ เหมือนเราไม่ได้สร้างขึ้นมาเองทั้งหมด
ใช่ครับ เขาบอกว่าบางทีมันซึมมาจากสภาพแวดล้อม วัฒนธรรม โดยที่เราไม่ทันสังเกตเลยก็มี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆล่ะคะ อย่างเรื่อง affirmation ที่เมื่อกี้เราคุยกัน มีคนพูดถึงเยอะเหมือนกัน อย่างงานเขียนของ Joanna Hannan เขาว่ามันช่วยได้จริงเหรอคะ
ครับ หลักการของ affirmations เนี่ย ถ้าตามที่แหล่งข้อมูลเขาอธิบายนะ คือการใช้คำพูดที่เราเชื่อจริง ๆ รู้สึกดีกับมัน เป็นคำพูดเชิงบวก แล้วก็พูดซ้ำๆสม่ำเสมอพร้อมกับความรู้สึกไปด้วย เพื่อค่อยๆ เหมือนกับโปรแกรมความเชื่อใหม่ลงไปในจิตใต้สำนึกเรา
โปรแกรมจิตใต้สำนึกเลยเหรอคะ
ครับ เขาเชื่อว่าจิตใต้สำนึกเนี่ย มันเรียนรู้จากการทำซ้ำๆบ่อยๆ เช่นแทนที่จะคิดว่า เฮ้ย เงินหายากจัง ก็อาจจะลองเปลี่ยนมาใช้คำว่า ฉันเปิดรับความมั่งคั่งอย่างง่ายดาย หรือจักรวาลสนับสนุนฉันเสมอ อะไรทำนองนี้
อือฮึ
แต่สำคัญคือต้องเลือกคำที่มันใช่สำหรับเราจริง ๆ นะ แล้วก็พยายามหาหลักฐานเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวัน มายืนยันความเชื่อใหม่นั้นด้วย
น่าสนใจค่ะ แต่ว่าแค่คิดหรือแค่พูดอย่างเดียวมันจะพอเหรอคะ เหมือนหลาย ๆ ที่ก็พูดเรื่องการลงมือทำควบคู่ไปด้วย
ถูกต้องเลยครับ อันนี้สำคัญมาก ความคิดต้องมาพร้อมการกระทำที่มันสอดคล้องกัน บางแหล่งเรียกสิ่งนี้ว่ากฎแห่งการลงมือทำที่ถูกต้อง หรือ law of right action มักจะพูดคู่กับกฎแห่งการดึงดูด หรือ law of attraction
อ๋อ คือไม่ใช่แค่นั่งฝันอย่างเดียว
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่นั่งฝัน แต่ต้องก้าว ต้องลงมือทำไปในทิศทางนั้นด้วย อย่างข้อมูลจาก Charis Bible College เขาก็เสนอหลักปฏิบัติที่เน้นการกระทำเลยนะ เช่น การหาคุณค่าที่มันสูงกว่าเรื่องเงิน การแสดงความขอบคุณ การใช้คำพูดสร้างสรรค์ และก็มีอีกอย่างที่สำคัญมากคือการให้
การให้ อันนี้น่าสนใจค่ะ เพราะเหมือนดรโจวิทาลีก็พูดถึง คล้ายๆกับ Karmic Marketing หรือการให้เพื่อเร่งการรับอะไรแบบนั้น มันคือหลักการเดียวกันเลยหรือเปล่าคะ หรือมีรายละเอียดต่างกันไหม
แกนหลักๆ ที่คล้ายกันในหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลยครับ คือมองว่าความมั่งคั่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเก็บสะสมไว้อย่างเดียว แต่มันเป็นเหมือนกระแสที่ไหลเวียน
กระแสไหลเวียน
ครับ การที่เราเริ่มต้นให้ออกไปก่อน ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ทรัพยากร การช่วยเหลือ หรือคุณค่าอะไรก็แล้วแต่ เขามองว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยนะ ที่จะเปิดรับให้กระแสมันไหลกลับเข้ามาหาเรา
เหมือนสร้างสมดุลหรือแลกเปลี่ยนคุณค่ากัน
ผลประกอบสำคัญเหมือนกัน
มีอีกมุมหนึ่งที่ฟังดูต่างออกไปนิดนึงค่ะ คือการมองเงินในมิติที่ลึกกว่าแค่เครื่องมือแลกเปลี่ยนธรรมดา อย่างหนังสือแนวแนว Love Money Money Loves You หรือ Money Loves Me อะไรพวกนี้ เขาเสนอว่าเงินเหมือนเป็นพลังงานหรือมีชีวิตที่เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีด้วยได้ อันนี้มันหมายความว่ายังไงคะ
อ๋อครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนกรอบคิดไปเลยนะ คือเปลี่ยนจากการที่เราต้องวิ่งไล่ตามเงิน มาเป็นการเปิดรับแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ดีๆ กับพลังงานของความอุดมสมบูรณ์แทน
สร้างความสัมพันธ์กับเงิน
ใช่ครับ อย่าง Farah Orths เนี่ยเขาพูดถึงการที่เราต้องไปเยียวยาความรู้สึกผิด ความละอายใจเกี่ยวกับเงินที่เราอาจจะมีอยู่ลึกๆ แล้วก็เชื่อมโยงกับคุณค่าในตัวเอง มองว่าการรับเงินเนี่ยมันเป็นผลจากการที่เราเปิดรับชีวิตอย่างเต็มที่ บางทีเขาก็มีเทคนิคแปลกๆนะ เช่น ใช้การเคลื่อนไหวร่างกาย หรือการไปสำรวจเรื่องราวในอดีตของเรา เพื่อทำความเข้าใจแล้วก็ปรับความสัมพันธ์ตรงนี้ใหม่
โห ฟังดูเป็นการผสมผสานหลายอย่างมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งความคิด ความเชื่อ ความรู้สึก การกระทำ แล้วก็มีมุมมองทางจิตวิญญาณเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่เลยครับ มันเหมือนการเป็นเดินทางเข้าไปทำความเข้าใจความสัมพันธ์ของเรากับความมั่งคั่งให้มันเป็นองค์รวมมากขึ้น หลาย ๆ แหล่งข้อมูลก็ยังเน้นเรื่องการปล่อยวางความคาดหวัง หรือความยึดติดกับผลลัพธ์ด้วยนะ
ปล่อยวาง
ครับ แล้วก็ให้ฝึกขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ และลงมือทำตามเสียงข้างในหรือสัญชาตญาณของเรา
ค่ะ แนวคิดหลากหลายแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลย หวังว่าที่คุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ให้ลองเอาไปคิดต่อ หรือไปศึกษาเพิ่มในแนวทางที่แต่ละคนรู้สึกสนใจเป็นพิเศษ
ครับ สิ่งสำคัญที่อยากจะย้ำก็คือ การปรับเปลี่ยนมุมมองหรือความสัมพันธ์ของเรากับความมั่งคั่งเนี่ย มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆเลยนะ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวครับ ต้องค่อยๆสำรวจ ค่อยๆทดลอง และก็ค้นหาสิ่งที่มันใช่สำหรับตัวเราเองไปเรื่อยๆ
บางทีคำถามที่เราอาจจะลองถามตัวเอง อาจจะไม่ใช่แค่ว่าทำยังไงถึงจะรวยทำยังไงถึงจะมั่งคั่ง แต่อาจจะเป็นเราอยากมีความสัมพันธ์แบบไหน กับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของเรามากกว่า
อืม น่าคิดครับ
ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่มันลึกซึ้งกว่าเดิมก็ได้นะคะ ชอบเล่มนี้ไหมครับ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน EP หน้า